พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 15 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 11 บันทึกว่า ท่านจงให้เขาด้วยเต็มใจ และเมื่อให้เขาแล้ว อย่ามีจิตคิดเสียดาย ในกรณีนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะทรงอวยพรแก่ท่านในกิจการทั้งสิ้นของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด เพราะว่าคนจนจะไม่หมดไปจากแผ่นดิน เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงบัญชาท่านว่า ท่านต้องยื่นมือให้อย่างใจกว้าง ต่อพี่น้องของท่าน คือต่อคนขัดสน คนยากจน ซึ่งอยู่ในแผ่นดินของท่าน ข้อคิดจากพระวจนะ หลักของการให้ 1. ให้ด้วยเต็มใจ ไม่ฝืนใจ ไม่ขมขื่นใจ 2. ให้โดยไม่นึกเสียดาย 3. ให้ด้วยใจกว้างขวาง ไม่ใจแคบ 4. เริ่มต้นให้จากคนใกล้ตัวไปถึงคนไกลตัว 5. ให้แก่คนที่เขาลำบากเดือดร้อนกว่าเรา 6. ผู้ให้อย่างถูกต้องจะรับพระพรจากพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ